ต้องยอมรับว่าเจ้าบ้านน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ช่วงนี้ฟอร์มแรงขึ้นผิดหูผิดตา และมีโอกาสสูงที่จะฉีกหนีโซนตกชั้นได้แบบไม่มีปัญหา โดยผลงานชนะรวด สาม หนท้ายทุกรายการ และยิงรวมทั้งสิ้นกว่า เก้า ประตู เฉลี่ยแล้วต้องมี สาม เม็ดยืนพื้น แถมสถิติในรังเหย้าตัวเองก็สุดเข้ม คว้าชัย สาม จาก สี่ หนท้ายทุกเวทีแบบไม่แพ้ใครเสมอหนึ่งและยิงรวม สิบ ลูกถ้วน สวนทางกับไบรตันที่แม้อันดับจะสูงกว่าจากการกินบุญเก่าในช่วงต้นซีซั่น อย่างไรก็ดีตอนนี้ ผลงานค่อนข้างสวิง ด้วยการกำชัยเพียง ห้า ครั้งจาก สิบสอง เกมลีกที่ผ่านมา เสมอ สี่ แพ้ สาม ตอกย้ำเก่าสถิติในฐานะอาคันตุกะตลอด สี่ ครั้งหลังสุดทุกรายการ ก็ไม่ชนะใครเลย และพ่ายไปถึง สอง หนอีกด้วย เสมอ สอง ดูทรงแล้วงานนี้มีโอกาสบุกแจกแต้มอยู่เหมือนกัน กระแสเจ้าบ้านกำลังแรงไม่ควรไปขวาง แนะนำถือหางเจ้าถิ่นกินนิ่มแน่นอน ฟันธง วาง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เกรดพรีเมียม ของดีอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้น ใครที่อยากได้แนวทางแบบเน้นๆ แม่นๆ ต้องไม่พลาด กดเพิ่มเพื่อนที่แอปเขียวได้เลยครับ ทางเข้าอยู่ที่คอมเมนต์ในคลิปนี้ ทางเรามีโปรโมชั่นสำหรับนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นสเต็กผิดหมดเราก็คืนให้ หรือว่าผิดคู่เดียวเราก็คืนให้ รวมไปถึงสมาชิกใหม่กับสิทธิพิเศษมากมาย เท่านั้นยังไม่พอเรายังมีเสื้อสโมสร จะส่งให้ฟรีถึงบ้าน เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย